สวัสดีครับวันนี้หนุ่มก็มีที่ดินสวยๆนะครับใกล้กรุงเทพมาอีกแล้วนะฮะผม อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอพนมสารคามนะครับเนื้อที่ดินทั้งหมดนะครับเจ็ดไร่เก้าสิบเก้าวานะครับ ติดวิวน้ำนะครับหมู่เจ็ดตำบลเกาะขนุนนะครับผม อำเภอพนมสารคามนะครับผมที่ดินนะฮะ จะมีต้นไผ่นะครับผมอยู่ส่วนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวท้าย ท้ายภาพเนี่ยนะครับจะมี วิดีโอ ให้ดูนะครับผม นะครับที่ดินนี่นะฮะ ทั้งหมดนะครับ ทวนนะฮะ เจ็ดไร่เก้าสิบเก้าวานะครับผม ตอนนี้ลดราคามาเหลือแค่ไร่ละ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากเลยนะครับ ยังยังเอ่อมีไฟฟ้าเข้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองชมได้นะครับสนใจติดต่อนะครับกับพี่หมูนะฮะ ได้เลยนะครับเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะครับผม บอกเลยนะฮะตั้งแต่ ทำคลิปมาเนี่ยที่เนี้ยสวยถูกใจที่สุดเลยครับเพราะเหมือนได้แหล่งน้ำฟรีด้วยนะครับ เป็นแหล่งน้ำของเอ่อทางภาครัฐบาลนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสนใจก็กดติดตามนะครับผมกดให้กำลังใจด้วยนะครับเผื่อท่านใด สนใจจริงๆเนี่ยนะฮะอาจจะเจอเนื้อคู่เข้ากับ ที่ดินสักผืนที่หนุ่มเอามาลง ให้ได้ตามนี้ก็ได้นะครับผม บอกก่อนเลยนะครับที่ดินนี้นะฮะที่หนุ่มมาลงหนุ่มเป็นแค่สื่อกลางนะครับผม ไม่ได้ มีค่าแนะนำอะไรนะครับผมมาคุยกับทางเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับผม ไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ย
เออตรงนี้รู้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน
อืม
เริ่มตั้งแต่ตรงท่อแล้วกัน นะครับ ที่มีต้นไผ่อยู่นะครับ ทุนที่รัก
อืม
เออมีมีต้นไผ่แต่ที่ต้องถมนะครับ
อืม
แต่ถ้าจะปลูกของก็ไม่ต้องถมหรอก เพราะว่ามันมันก็ไม่ถึงกับ ต่ำมาก
นี่เขาขายให้แล้วเนี่ย
มีกอไผ่ให้ก็ก็ถ้าจะเอาออกก็ออกได้เลย นะครับ ที่ติดฝั่งนู้นเป็นบึงน้ำเลย
เป็นบ่อรปชบ่อหลวง
เป็นบ่อหลวงครับ แล้วข้างในก็มีบ้าน
ไฟเฟยพร้อมเลยเหรอ
เนี่ยเออสายไฟมาถึงนี่แล้วนะเนี่ย
น้ำ ครับต้นเสาไฟพร้อมครับ อันนี้จะถมที่สวยนี่จะทำบ้านโครงการได้เลยนะเนี่ยนะ
อืม
จริง
แม่กูไปถูกหวยไปซื้อแม่อะไรแอด
เออถ้าเขาถูกวันที่หนึ่งเขาไม่ขายนะ
เออที่สวยขนาดนี้ไม่น่าเก็บมันน่าเก็บไว้หน่อย เนี่ยสุดเลยครับผมสุดนี่เลย นี่ข้างในก็มีบ้านครับ ส่วนตัว
โอ้เฮ้ยแอดเฮ้ยน่าจะมาอยู่ที่นี่โน่นก็ไม่ได้เลี้ยงปลามันเขาอยู่
โน่นอ่ะ
อืมเดินไป เอาแอบเอา
สุดนี่เลยครับสุดนี่เลย
จากบ่อใหญ่มาประมาณโลนึงเองมั้ง
ก็ที่หกไร่ก็ประมาณโลนึงแหละ
เจ็ดไร่อะ
เจ็ดไร่เออเจ็ดไร่เก้าจุดเก้าวา
ไร่เก้าเก้า นั่นน่ะหลักมันจะอยู่ต้นต้นยูต้นใหญ่น่ะ
ต้นยูนต้นใหญ่นู่นเหรอ
เออแล้วก็แล้วก็ติดยูฝั่งนี้เลยน่ะ
โอ้เฮ้ยมันยาวขนาดนี้วะเนี่ย
ที่มันยาว
มันยาว
ปากกูตา